มาบอกดวงชาววันพฤหัสบดี สัปดาห์ที่สองของเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ชาววันพฤหัสบดีได้ไพ่ The Hermit ไพ่ชุดหลักหมายเลขเก้าค่ะ ไพ่ องค์ฤาษี นักบวชชายหรือว่าไพ่โดดเดี่ยว หน้าไพ่บอกถึง ช่วงชีวิตที่อยู่ลำพังได้อย่างมีความสุข ทั้งกายและใจ เป็นช่วงเจ็ดวันที่คุณไม่เข้าสังคม นอนน้อยกินน้อยจู้จี้ขี้บ่น หรือว่าคล่ำเคร่ง เรียนรู้ฝึกฝน สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่คุณมุ่งมั่นและก็สนใจ อีกความหมายอยู่ในช่วง การหาความรู้เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น การทำอะไรเพื่อผู้อื่น เหมือนการปิดทองหลังพระ เกี่ยวกับธรรมะก็ได้ ปฏิบัติธรรม สวดมนต์ นั่งสมาธิ เพื่อให้เกิดความสงบ หรือเพื่อให้รู้ในสิ่งที่เราอยากรู้ ด้วยการ ฝึกตน ฝึกฝน ฟังคำทำนายนะคะ เรื่องสุขภาพชาววันพฤหัสบดี ในบางคนอาจมีอาการภูมิแพ้ แพ้อาหาร แพ้อากาศ มีผื่นคัน หรือว่าเหนื่อยอ่อนเพลีย จากการพักผ่อนน้อย นอนน้อย กินน้อย หรือว่า เกิดจากโรคประจำตัว หรือ เกิดจากอายุ หรือเกิดจาก ตัวเรา คือ ที่แม่หมอบอกทำแต่งาน แล้วไม่นอนไม่กิน ก็จะทำให้เหนื่อยอ่อนเพลียอย่างนี้นะคะ อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือบางคนก็ไม่ได้เป็นตามที่แม่หมอบอก อาจจะอยู่เงียบๆลำพังคนเดียว อย่างนี้ค่ะ ส่วนการงานชาววันพฤหัสบดี บางคนอาจอยู่ในช่วงเดินทาง เพื่อศึกษาหาความรู้ ไปอบรม ทำงานไปด้วย เรียนรู้ไปด้วย เพราะมีโครงการใหม่ มีสิ่งใหม่ๆ มีเป้าหมายใหม่ ที่คุณจะทำ แล้วก็ จิตใจลึกๆของคุณ คุณทำเพื่อคนอื่น เพื่อลูกหลานหรือว่าเพื่อให้คนทั่วไป ได้เอาเป็นแบบอย่างให้เขามีความสุข ให้เขามีความรู้ เหมือนที่คุณรู้มา สิ่งที่คุณกำลังเรียนกำลังฝึก สำหรับงานเด่น เช่นงานนักวิชาการ ครูอาจารย์นักวิจัย หรืองานแบบผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านใดด้านหนึ่ง เช่นหมอ นักบวชอย่างนี้นะคะ แล้วก็อีกหลายอาชีพเป็นลักษณะที่แม่หมอบอกมา การเงินนะคะ การเงินชาววันพฤหัสในเจ็ดวันนี้ เป็นช่วงที่คุณระมัดระวังการใช้จ่ายเงิน หรือรวยก็ยังใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาทั่วไป ไม่แสดงความฟุ้งเฟ้อหรือว่า ใช้จ่ายแบบ หรูหราฟุ่มเฟือยอย่างนี้ คือมีเงินซื้อได้ทุกอย่าง แต่คุณก็ไม่ซื้อ เป็นการใช้เงินแบบ เรียกว่า รู้จักคุณค่าของเงิน หรือว่าจ่ายเท่าที่คุณคิดว่าสมควรจะจ่ายอย่างนี้นะคะ คุณไม่มีปัญหาด้านการเงินค่ะ มีกินมีใช้มีน้อยใช้น้อย หรืออยากใช้ เป็นแบบ พอเพียงหรือประหยัดไปเลยอย่างนี้นะคะ ส่วนความรัก ชาววันพฤหัส คนโสดคนไม้บางคนอาจอยู่ในช่วงโสดตลอดสัปดาห์ เลือกที่จะอยู่คนเดียว ไม่สนใจใคร อยากอยู่เป็นโสดแบบสบายทั้งกายและใจ ไม่ติดต่อ ข้องแวะเพศตรงข้าม เงียบ อาจจะเรียนรู้ฝึกฝน หาความรู้หรือปฏิบัติธรรม ถ้าเจอใครในช่วงนี้จะเป็นรักต่างวัยค่ะ อายุห่างกันมาก ห้าปี เจ็ดปี หรือสิบปี ความรักก็ไม่ค่อยโรแมนติก ดูดูกันไปเป็นที่ปรึกษา เป็นที่ปรึกษาเป็นเพื่อนอย่างนี้นะคะ คนมีคู่ครองเรือน เป็นความรักแบบไม่โรแมนติก แต่ก็ขาดกันไม่ได้ คอยดูกันแบบห่วงห่วง แต่ห่างๆ ต่างคนก็ต่างมุม ชีวิตคู่เป็นแบบสงบสุข ไม่มีปัญหากลุ้มใจนะคะ แม่หมอก็ขอเป็นหนึ่งกำลังใจ สำหรับคนที่อยู่ในช่วงชีวิตดีๆ สิ่งดีๆก็ไม่คงอยู่ตลอด สำหรับคนที่อยู่ในช่วงชีวิตร้ายๆ มีปัญหา สิ่งร้ายๆ แล้วก็ปัญหาก็ไม่คงอยู่ตลอด ถ้าเราเข้าใจความเป็นจริงของโลก คือทุกอย่างไม่แน่นอน และก็ไม่คงอยู่นะคะ แม่หมอมาบอกดวงซ้ำไปซ้ำมา วันอาทิตย์ถึงเสาร์วันอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ถ้ายังมีแรงก็จะมาบอกไปเรื่อยๆเหมือนกันนะคะ นี่คือสัญลักษณ์เพียงบอกเรา ว่านี่คือวันอาทิตย์วันจันทร์ สัญลักษณ์บอกเพื่อให้ง่ายต่อการจดจำ เหมือนผู้หญิงผู้ชาย นี่เรียกว่าสัญลักษณ์ ส่วนไพ่ยิปซีก็เป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งนะคะ ที่แม่หมอเอามาบอกว่าวันอาทิตย์ในไพ่ยิปซีใบนี้บอกอะไรจะเกิดกับเรา แต่ผลในวันข้างหน้าคือการกระทำของเราที่จะทำ แม่หมอก็ขอเป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสำหรับผู้มาใหม่ ขอขอบคุณมากๆ และพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีนะคะ